สวัสดีครับพี่น้อง หลังจากฝนหยุดตกแล้วนะครับ ตั้งโงนตั้งเงาอยู่นะครับ หลังจากฝนหยุดแล้ว เดี๋ยวชาวทุ่งจะพามาเบิ่งนี่นะครับ ว่าหันลุยแข่งฝนเลยนะครับ ได้อุปกรณ์มาพอดีนะครับ น่ะ ได้สองกระชังแล้วพี่น้องบัดนี้นะครับ ตัวที่เราจะทำการเพาะนะครับพี่น้อง เพาะของแซ่บนะครับ ของมัก เดี๋ยวจะทำการเลี้ยงแหนแดงให้มันขยายเต็มที่ซะก่อนเนาะ ให้แหนแดงหรือแหล่งอาหารของเขานี่ เพียงพอซะก่อนนะครับ ส่วนนี้เราก็อนุบาลแม่มันไปซะก่อนนะครับ อนุบาลแม่พันธุ์ไปซะก่อนนะ นี่แหล่งแม่พันธุ์เขาอยู่ในนี่พี่น้องนี่ หลบอยู่ในนี่ละพี่น้อง มีแต่หน่วยใหญ่ๆ พี่น้อง จัมโบ้เลยฮะ ทั้งหน่วยดำ หน่วยขาว หน่วยบ่ขาว หน่วยเหลือง มีทุกอย่างหน่วยพี่น้องนะครับ มีทุกแบบนะครับ ได้มาหลายเมื่อวานนี่ นี่พี่น้องเบิ่ง เบิ่ง นี่ พี่น้องจะเห็นอันซีรีส์สีเหลืองพี่น้อง นี่ นะครับ เนี่ย เต็มเลยพี่น้องครับ แหล่งแม่พันธุ์เขาพุ้นอ่ะ มีแต่บักรุ่นจัมโบ้นะครับ โพ่นนะครับ ให้ทีมงานไปแสวงหามาให้แน่นะครับ สีเหลือง เนื้อเหลืองเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เนื้อเหลืองนะครับ ทั้งเนื้อเหลืองเนื้อดำนะครับ โอ้โห จนหน่วยบักข้าวกำปั้นกำปั้นนี่พี่น้อง ตัวใหญ่ ตลาดต้องการเนื้อหลาย ใส่ตำซั่ว โอเค ว่าซั่นดิ อ่ะ ให้เขาพักอยู่นี่ซะก่อนนะครับ ให้เขาพักอยู่นี่ก่อน เอาผักบุ้งลงให้นะครับ เต็ม อันนี้กินสิเบิดแล้วพี่น้องนะครับ เดี๋ยวให้เขากิน อ่ะ พักอยู่นี่ซะก่อน เจ้านี่ก็หลังจากมันไข่ออกมา เขาก็จะเอาไข่มันมาฟักใส่แถวนี้เนาะ นะ มาคาฟักใส่บ่อนี่นะครับ หลายท่านบอกว่า โอ้ สาหอยท่าน หมู่เขาเฮ็ดจนค้านจังตื่นโตท่าน บ่มีการสาย บ่มีการซ้าพี่น้อง ว่าแต่ลงมือเฮ็ดนะครับ อ่ะ เนี่ยได้แม่พันธุ์มาแล้ว อันนั้นมื้อนี้ให้ทีมงานไปแสวงหามาอีกนะครับ เน้นเนื้อเหลืองนะครับ เน้นเนื้อเหลืองนะ ส่วนแหล่งของเขาก็สองกระชังนี่ก็ปานใดเนาะนะครับ หลังจากมันขยับขยายได้ที่แล้ว เขาก็จะขยายไปพู้นอีกนะครับ เรื่องแดดเรื่องหยังบ่ต้องห่วงนะครับ อึมครึมเหมาะที่จะเป็นแหล่งพักของหอยนะครับ บ่ต้องกางแดด บ่ต้องกางแสลมแสเลิมให้มันยาก เนี่ยใบไม้เขาลงมาเนี่ยนะครับเนี่ย ฮ่มไม้เขาเนี่ยนะครับ อยู่มุมนี้เลย ข้างล่างนะครับ ก็จะเป็นหม่องพวกปูพวกปลาแล่นเข้าแล่นออก ข้างในกระชังก็จะเป็นหอยนะครับ นะ เพิ่งกางเสร็จนะครับ นี่กระชังตัวแรกนะครับ นี่ได้มามื้อเช้านี่นะครับ เนี่ย ถุงห่อยังให้เห็นนี่ จะทำการขยายนะครับ มักกินเนาะ เหลือกินพุ้นละนะครับ เมื่อคืนเอาแม่พันธุ์ให้หมู่เบิ่งกัน ผู้ใดก็ให้ต้มกับตำบักหุ่งได้ไปหยังว่าแต่ว่าอย่าเพิ่ง ใจเย็นๆ เนาะ อย่าฟ้าวต้มอ่ะ ใจเย็นๆ ซะก่อนครับ เดี๋ยวไปหาอุปกรณ์มาไว้ถ้าเพาะไข่ นี่ได้อีกสองกระบะแล้วนะครับ ได้อีกสองกระบะแล้ว ไว้สำหรับฟักไข่ของเขา หลังจากเขาไข่ออกมา เขาก็จะเอาไข่มาฟักอยู่นี่นะครับ หลังจากเป็นลูกปั๊บ เขาก็จะปล่อยลงนี่นะครับ เดี๋ยวมีทุนอีกจะหากระสังมาอีก พี่ ออกมาพี่ พี่น้อง ย้ายไปนำฝั่งนี่ น้ำลงเขาก็ย่านเสือกลงไปตามน้ำเนาะนะครับ เนี่ย ภายอยู่ในฮ่มเนี่ยละ ภายในฮ่มเนี่ยนะครับ กระสังจะหุ้มเต็มอยู่ในฮ่มเนี่ย เลิกแน่ตื้นแน่นะครับ อันตรงใดที่มันเลิกๆ เขาก็จะมีแผ่นโฟมลอยน้ำฮองข้างล่าง เพื่อบ่ให้กระสังเขาลงเลิกคักนะครับ หอยเขาก็จะได้มีหม่องพักเนาะ บางเทื่อมันก็บ่มักน้ำเลิกคือกัน มันก็มักจับอยู่ตื้นๆ นะครับเนาะ มันก็จะมีกระสังฮองข้างล่างดันก้นกระสังขึ้นมาให้เป็นซานพักมันว่าเถาะ ข้างๆ ก็จะเป็นพวกจอกพวกหยังเนี่ย ให้ทีมงานหาผักตบมาให้นำ นอกจากแหนแล้วก็จะต้องมีผักตบนะครับ ผักตบ ตบชวานะครับพี่น้องมาปล่อย เพราะว่าฮากผักตบนะครับ จะเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของหอยน้อยนะครับ หลังจากเขาฟักเรียบร้อยแล้วนะครับ ฮากผักตบก็จะเป็นแหล่งหลบซ่อน เป็นแหล่งพักของหอยเล็กๆ เนาะนะครับ ศึกษามาเติบหนึ่งละ นี่เป็นทรงใดนะครับ สำหรับตัวพุ่นตัวที่ให้จับก็คือทางมะพร้าวพุ่นละนะครับ เดี๋ยวจังว่ากันพี่น้อง เดี๋ยวจะค่อยเป็นค่อยไปนะครับ นอกจากหอยแล้วก็คือจะมีตัวอื่นตามมาบ่เนี่ยพี่น้อง ได้สองกระสังใหญ่ๆ นะครับ ขั้นแรกนี่เลี้ยงแหนแดงซะก่อนพี่น้องนะครับ อีกอาทิตย์สองอาทิตย์ก็คิดว่าน่าจะเต็มนะครับ เราก็สามารถเอาแม่พันธุ์ลงไปได้เนาะนะครับ เอาแม่พันธุ์ลงไปปล่อยได้ ช่วงฮอดพุ่นกับลูกเขาก็สิบ่ฟักกูบ่ เนี่ยออกมานี่ก็สิเป็นหม่องพัก หม่องฟักไข่มันนะครับ บ่ต้องยากนะครับ เดี๋ยวกันขี้โก้ขี้เกียจลงกิน เขาก็จะมีตาข่ายผ้าเขียวพรางคลุมไว้เนาะนะครับ นะ ใต้ฮ่มไม้เลยพี่น้องเนี่ย ฮ่มอึมครึมพอดีเลย ฮ่มผักกระเดานะครับ เมื่อมันได้ผลมาก็ก้อยใส่กับผักกระเดานี่เลยเนี่ย กระเดากำลังงามๆ เนี่ย อันบุกกันขี้คันคากนี่ที่มันหลาย อันบุกกินบ่ได้นี่ ใส่กินดอกว่างกันอยาก แต่บ่อยากเนาะ ส่วนปุ๋ยปีนี้นะครับ คิดว่าน่าจะได้ฟื้นฟูดินปลูกเฮาขึ้นมาอีกรอบหนึ่งเนาะนะครับ มื้อวานมื้อก่อนก็มีแฟนคลับมาถามว่าดินปลูกคือบ่เฮ็ดอีกเนี่ย เฮ็ดเป็นคือบ่เฮ็ดแนวซั่น พอจะได้เอาไปปลูกต้นไม้เนี่ย อ่ะ เดี๋ยวเบิดฟ้าเบิดฝนจะว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับดินปลูกนะครับเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็เฮ็ดอยู่ดอก หากบ่เป็นกิจลักษณะ เจ้าของเฮ็ดใช้ซะก่อนครับเนี่ย พี่น้องพุ่น จักเอาไว้โดนบ่โดนอยู่ ฮากไม้จนมากิน ย่างสำบ่ปุ๋ยนี่พุ่นนะ อันฮากพืชนี่พี่น้อง ฮากหญ้าฮากไม้ที่มานี่ มากินดินปลูกเฮา มากินปุ๋ยในดินปลูกพุ้นอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวจะทำการฮ่อนคัดแยกออกนะครับ ฮากไม้นะครับ โอ้ งามพี่น้อง ร่วนซุยดีขนาดนะครับ เหมาะเลย ที่จะเป็นดินสำหรับลงกระถางเพื่อปลูกต้นไม้เนาะ เดี๋ยวกำลังรวบรวมวัตถุดิบดินปลูกก็ได้ สำหรับท่านที่เคยใส่นะครับ หรืออยากใส่ก็ใจเย็นเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ดินปลูก เดี๋ยวชาวทุ่งแล้งนี่คิดว่าจะจัดอีกรอบอยู่นะครับ สำหรับดินปลูกเนาะ นะฮะ ฟื้นขึ้นมาใหม่ อาชีพเก่าเฮา <laughs> นะครับ งามพี่น้องนะครับ พุ่น ร่วนซุยดีขนาด พุ่น นะครับ อ่ะ เดี๋ยวจังมาเบิ่งกันอีกนะครับ ค่อยเป็นค่อยไป ปีนี้ฟื้นขึ้นมาใหม่สำหรับดินพร้อมปลูกเนาะ ดินถุงก็เอิ้นนะครับ ทดลองใส่แล้วก็รู้สึกว่าต้นไม้เฮางามพี่น้องนะครับ ดอกไม้ก็เริ่มออกละ ส่วนศอกส่วนส้ม ต้นถอกต้นเทียน พี่น้องเห็นบ่ จากบ่ดอกมีแต่ดงซื่อๆนะครับ สุดท้ายก็ออกดอกแล้วนะครับ จังว่ากัน เอาคลิปนี้เท่านี้ก็เนาะพี่น้องเนาะครับ คลิปหน้าจังพ้อกันใหม่ หวัดดีครับผม